เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวของหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าต้องการจะออกมาหาแสงอย่างแท้จริง ซึ่งเขาคนนั้นก็คือทางริชาร์ดคีกูรูด้านฟุตบอลคนดังที่ทำงานให้กับสื่อหลายช่องในประเทศอังกฤษ หลังจากเขามีการออกมาชี้ชัดเลยว่าการที่ทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรากำลังใกล้ที่จะประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ณเวลานี้หลังจากทางอาร์เนอร์สล็อตนำทีมรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางโดยทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลไกลลิบถึง สิบสาม แต้มขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียงแค่ ห้า นัดสุดท้ายของซีซั่นซึ่งหมายความว่าเราต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นก็จะการันตีการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้มาครองได้สำเร็จ นั่นจึงทำให้หลายฝ่ายมีการออกมายกย่องทางอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานของเขาสำหรับผลงานอันเอกอุที่เจ้าตัวกำลังจะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมเพียงคนที่ หก ในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเท่านั้นที่สามารถจะเข้ามาคุมทีมเป็นฤดูกาลแรกและสามารถที่จะทำทีมคว้าแชมป์ได้เลย อย่างไรก็ตามมันก็มีคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าวนั่นก็คือในรายของทางคีหลังจากเขามองว่าสาเหตุที่ทำให้ทางลิเวอร์พูลของเราจะประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ได้มันเกิดขึ้นจากการที่บรรดาสโมสรระดับท็อปอื่นๆทั้งหมดนัดกันฟอร์มตกมันถึงไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่อะไรกับการที่เราจะผงาดขึ้นมาและประสบความสำเร็จได้เช่นนี้ นอกจากนี้เขาก็ยังมองต่อไปอีกด้วยซ้ำไปว่าในการแข่งขันฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลเองจะไม่มีโอกาสคว้าแชมป์ได้แบบนี้อีกแล้วด้วยซ้ำไปนะ มันไม่มีความท้าทายใดๆเลยสำหรับลิเวอร์พูลไม่มีเลยตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้คีกล่าว อย่างที่สองก็คือการเซ็นสัญญากับทางเวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์มันก็ไม่ใช่นักเตะใหม่ของพวกเขาด้วยพวกเขาอยู่กับสโมสรอยู่แล้วนะและในปีหน้าพวกเขาเหล่านี้ก็จะอายุมากขึ้น จากการที่พวกเขาไม่มีความท้าทายใดๆไม่มีเลยจากสโมสรไหนทั้งนั้นมาตลอดทั้งฤดูกาลหากเป็นปกติโดยทั่วไปแล้วเราก็คงจะเห็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาต่อกรกับพวกเขาแบบสนุก แต่บรรดาทีมระดับท็อปในฤดูกาลนี้ทุกทีมต่างก็ถอยหลังกันไปหมดผมขอย้ำอีกครั้งว่าทุกทีมจริงๆนะเราแทบจะนับหัวได้เลยและเราก็ไม่สามารถจะพูดได้ด้วยว่ามันเป็นฤดูกาลที่ดีของลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอยู่เพียงแค่อันดับที่ ห้า ของตารางเท่านั้นมันชัดเจนเลยว่าพวกเขาถอยหลังลงคลองไปขนาดไหนแล้วมันก็เป็นฤดูกาลแบบทั่วไปของพรีเมียร์ลีกเท่านั้นซึ่งโดยปกติมันจะต้องมีถึง สาม ทีมด้วยซ้ำที่ลุ้นแชมป์กันจนกระทั่งถึงเดือนมกราคมแต่เราไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นเลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา ผมขอย้ำอีกครั้งถึงสิ่งที่ผมได้พูดไปแล้วว่ามันไม่เหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านๆมา มันไม่มีการขึ้นมาท้าชิงแชมป์กันเลย และผมก็ขอทำนายทายทักล่วงหน้าไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีทางได้แชมป์ใดๆในการแข่งขันฤดูกาลหน้า พวกเขาอาจจะทำมันได้ในปีนี้ แต่มันก็เกิดขึ้นเป็นเพราะทีมอื่น เราไม่ควรจะไปตัดสินอะไรลิเวอร์พูลจากการที่พวกเขาไร้คู่ขึ้นมาท้าชิง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยการออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักของทางริชาร์ดคีต่อความสำเร็จของทีมเราที่กำลังใกล้จะประสบในการแข่งขันฤดูกาลนี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่จะมาดูผู้ดำเนินรายการร่วมที่นั่งอยู่ใกล้ๆคีกับการที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นนั้น นั่นก็คือทางเจสันแม็กเอเทียซึ่งเขาเองก็เป็นอดีตดาวเตะชื่อดังของทีมเราด้วย เมื่อทางแม็กเอเทียก็ไม่ปล่อยให้คีมีการฟาดทางลิเวอร์พูลของเราอยู่ฝ่ายเดียว และเขาก็มีการออกมาตอบโต้เพื่อปกป้องสโมสรอันเป็นที่รักยิ่งของเขาด้วย ก่อนอื่นเลยคุณต้องย้อนกลับไปดูในหน้าประวัติศาสตร์นะ และสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลนี้ มันจะจารึกเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่คว้าแชมป์มาครองได้ มันไม่ได้บอกเลยว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์มาได้แบบไหนและอย่างไรกัน ซึ่งในอดีตที่ผ่านมามันก็เป็นเช่นนั้น หากคุณไปดูฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา แล้วคุณไปดูบรรดาทีมที่คว้าแชมป์มาได้ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นทีมของทางเคนนี่ ดัลกริช ทีมของทางบ๊อบเพรสลีย์ ทีมของทางฟาแกน คุณก็ไม่สามารถที่จะไปโต้แย้งได้เช่นเดียวกันว่าพวกเขาคว้าแชมป์มาได้แบบง่ายๆ จริงไหมล่ะ แต่ท้ายที่สุดมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถคว้าแชมป์ได้แบบไหนกัน แล้วหากเรามาดูเฉพาะเจาะจงในการแข่งขันฤดูกาลนี้ พวกเราเองก็สามารถที่จะล้มทีมแชมป์ของประเทศสเปนอย่างทางเรอัลมาดริดมาได้ ล้มแชมป์ของประเทศฝรั่งเศสอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมง ล้มแชมป์ของประเทศเยอรมันอย่างทางไบเออร์เลเวอร์คูเซน และล้มแชมป์ของประเทศอังกฤษอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ถึงสองนัด หากคุณดูในทวีปยุโรปคุณก็จะเห็นได้เลยว่าเรามีทีมของอังกฤษทะลุเข้าถึงรอบตัดเชือกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย และมันก็มีสองทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกในศึกยูโรปาลีกเรายังมีอีกหนึ่งทีมที่เข้ารอบตัดเชือกในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ดังนั้นคุณจะมาบอกว่าการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มันง่ายไม่ได้หรอกนะ เพราะมันสะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่ามันมีถึงห้าสโมสรที่ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกในรายการยุโรป ลีกพรีเมียร์ลีกยังคงแข็งแกร่งมากที่สุด และลิเวอร์พูลก็กำลังจะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ในลีกสูงสุดนี้ได้อีกด้วย หลังจากฟังความคิดเห็นของอดีตคนในของทีมเราอย่างทางเจสันแม็กเอเทียกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางเอียนไรท์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง เมื่อเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงดูถูกดูแคลนผลงานของสโมสรเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เมื่อไรท์มองว่าการที่ลิเวอร์พูลสามารถที่จะก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จได้แบบนั้น มันก็จำเป็นต้องอาศัยความสามารถของพวกเขา มันไม่ได้ได้กันมาแบบฟลุกๆ แล้วมันก็ไม่ใช่โชคช่วยอีกด้วย ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะไม่ยุติธรรมกับทางลิเวอร์พูลเลยนะกับการที่เราจะมาบอกว่าแนวทางที่พวกเขาสามารถจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จในการแข่งขันฤดูกาลนี้เพราะว่าพวกเขามีเส้นทางที่ง่ายกว่าคนอื่นๆมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยไลท์กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Kenny Wrighty Show แต่คุณจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะมันถึงจะสามารถช่วยส่งให้คุณก้าวขึ้นมาสู่จุดนี้ได้และสโมสรอื่นๆเองก็เจอคู่แข่งในลักษณะเดียวกันมันไม่ได้แตกต่างกันเลย ไม่มีใครคาดคิดด้วยซ้ำไปว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าชัยชนะมาได้มากมายขนาดนี้ในฤดูกาลนี้หากเราย้อนกลับไปตอนเริ่มต้นฤดูกาลแต่ในตอนนี้พวกเขาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเหมาะสมกับตำแหน่งแชมป์จริงไหมล่ะ ไม่ว่าท้ายที่สุดมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำผลงานได้ตกลงไปหรือการที่ทางอาร์เซนอลเองไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาและไล่ทันพวกเขาได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงที่คุณไม่อาจจะปฏิเสธได้ก็คือลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้วพวกเขาก็สามารถที่จะทำผลงานได้ดีมากกว่าทีมอื่นๆที่เหลืออยู่นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงขึ้นมารั้งตำแหน่งจ่าฝูงและใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ พวกเขาสามารถเก็บการแข่งขันในสถานการณ์ที่พวกเขาต้องการมันได้นะและลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นมาแล้วด้วยว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในการแข่งขันซีซั่นนี้พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกมันไม่สามารถที่จะโต้แย้งได้เลยเพราะสถิติและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสนามมันฟ้องทุกอย่างออกมาด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว มาฟังความคิดเห็นทั้งจากคนในของเราและคนนอกอย่างทางเอียนไรท์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดการออกมาฟาดกับทางริชาร์ดคีกลับไปแบบหนักหน่วงอีกเช่นเดียวกัน เพราะแม้แต่ทางไมก้าริชาร์ดอดีตปะการังระดับตำนานของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมายอมรับด้วยเช่นเดียวกันว่าทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากและเขาก็ไม่เชื่อด้วยว่าผลงานของทางลิเวอร์พูลเราจะจบเพียงแค่การแข่งขันในฤดูกาลนี้แต่ในการแข่งขันซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงนั้นเผลอๆทีมของเราจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก เพราะนอกจากการต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะสองคนสำคัญอย่างทางเวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วลิเวอร์พูลเองก็ยังมีแผนการจะเสริมทัพในหลายต่อหลายจุดเพื่อที่จะยกระดับเกมการเล่นของเราขึ้นไปอีกขั้นรวมไปถึงการจะปล่อยนักเตะส่วนเกินและนักเตะที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่ทางสล็อตได้พิจารณาตลอดรอบปีที่ผ่านมาจึงเป็นเหตุผลที่สนับสนุนได้ว่าทำไมปีหน้าจึงกลายมาเป็นปีที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับทางลิเวอร์พูลหากใช่การที่จะมีใครมาบอกว่ายังไงเสียในฤดูกาลหน้าพวกเราก็จะไม่มีทางได้แชมป์ คุณรู้อะไรไหมว่าอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดซึ่งเรามีการพูดถึงกันอยู่ณเวลานี้ริชาร์ดกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Rest is Football ผมยังคงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่หยุดความสำเร็จของพวกเขาเอาไว้แค่เพียงปีนี้หรอกนะแต่พวกเขาจะเดินหน้าใส่เกียร์ต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้าด้วย เราได้เห็นการขยับเขยื้อนของพวกเขามาแล้วพวกเขามีการวางแผนการถึงการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เช่นเดียวกันกับการปล่อยนักเตะบางส่วนออกจากทีมไป ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้เยอะมากเลยนะแล้วเราก็จะได้เห็นกันมาแล้วว่าอันที่จริงพวกเขาพลาดโอกาสไปในหลายต่อหลายครั้งด้วยซ้ำไป ดังนั้นหากพวกเขาได้กองหน้าที่มีความเฉียบคมเข้ามาบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่คอยทำประตูให้กับพวกเขาเพียงคนเดียวหรืออาจจะไม่ต้องเป็นนักเตะที่อยู่ในระดับนั้นก็ได้ แต่หากพวกเขาสามารถจะได้ใครสักคนที่อยู่ในระดับต่ำกว่านั้นลงมาเล็กน้อยบางทีผมก็มีความเชื่อมั่นเลยว่าในการแข่งขันฤดูกาลหน้าพวกเขาก็ยังคงเป็นทีมเต็งแชมป์อยู่และบางทีอาจจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าในการแข่งขันฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำไปหลังจากมันมีการอัปเกรดในพื้นที่ที่พวกเขาต้องการขึ้นมาแล้ว ทั้งนี้จากความคิดเห็นของสามคนดังกล่าวข้างต้นทุกคนก็น่าจะเห็นได้แล้วว่าไม่มีใครเลยที่มองคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับทางคีดังกล่าว ในๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะคนสำคัญที่สุดในแนวรับของทีมเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอดูเรื่องนี้ที่มันเชื่อมโยงไปถึงประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆภายในทีมของเรากันบ้าง เพราะตัวของทางฟานไดค์เพิ่งจะจรดปากกาต่อสัญญากับทีมของเราออกไปอีกสองปีด้วยกันซึ่งจะผูกมัดเขาในทีมแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าการต่อสัญญาในครั้งนี้ของทางฟานไดค์นอกจากจะเป็นการฝากอนาคตของเขาเอาไว้กับสโมสรของเราแล้วมันยังอาจจะทำให้อีกสองสตาร์ดังในแนวรับของทีมเราตัดสินใจที่เลือกจะอยู่กับทางสโมสรของเราต่อไปในระยะยาวอีกด้วย คนแรกก็คือในรายของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเราที่ปัจจุบันเจ้าตัวก็กำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บอยู่ เขาอยู่กับสโมสรของเรามายาวนานเกือบจะสิบปีแล้วและเจ้าตัวก็รับใช้สโมสรมาเป็นอย่างดีไม่ว่าเขาจะถูกจับไปลงเล่นในตำแหน่งไหนแต่เขาก็ไม่เคยปริปากบ่นเลยแถมยังสามารถทำภาระหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย ก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่าตัวของทางโกเมสอาจจะมีการเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่อย่างไรกันแต่ทาง Anfield Watch ก็ได้ยืนยันว่าหลังจากที่ทางลิเวอร์พูลสามารถจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางฟานไดไปได้มันก็ทำให้ทางโกเมสมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นและเขาเองก็พร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อไปเพื่อเป็น backup ให้กับสโมสรของเรา อีกหนึ่งคนที่เรามีการติดตามข่าวสารของเขาอยู่อย่างใกล้ชิด ก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรา หลังจากเขาถือเป็นคู่หูตัวหลักร่วมกับทางฟันได้ตลอดการแข่งขันซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ ทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็มีความพยายามจะผลักดันดีลในการแย่งชิงตัวของนักเตะหลังจากปัจจุบันเขาเหลือสัญญากับทีมถึงแค่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้น ทว่าจากการที่ตัวของทางฟันได้เลือกที่จะอยู่กับทีมของเราต่อไปทางแอนฟิลด์วอชก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่ามันทำให้ตัวของทางโคนาเต้มีความมั่นใจมากขึ้นว่าลิเวอร์พูลนี่แหละเหมาะสมที่จะเป็นบ้านของเขาต่อไปตลอดช่วงหลายปีข้างหน้าและมันก็มีการคาดหมายกันว่าจะมีการเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของตัวเขาในช่วงสัปดาห์นี้เพื่อจะเป็นการยุติข่าวลือทั้งหลายที่ออกมาอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง เมื่อก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังหันไม่ความสนใจในตัวของทางวอร์เรนซาอีเอมิลี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางต้นสังกัดทั้งๆที่เจ้าตัวก็เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นจนได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเมื่อปีที่แล้วซึ่งผูกมัดเขาในถิ่นปาร์คเดอะแปรงยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเก้า กันเลยทีเดียวพร้อมออปชั่นที่จะสามารถขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปี อย่างไรก็ตามนั้นตั้งแต่ที่มันเข้าสู่การแข่งขันในฤดูกาลนี้ตัวของทางซาอีเอมิรีก็ไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงภายใต้การทำทีมของทางลุยส์เอนริเก้จนทำให้มันกลายมาเป็นที่มาของกระแสข่าวลือที่ว่าตัวของนักเตะเองอาจจะต้องมีการเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่อย่างไรกัน นั่นจึงดูเหมือนว่าน่าจะเป็นโอกาสทองสำหรับทางลิเวอร์พูลของเราและรวมไปถึงทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในการคว้าลายเซ็นของนักเตะรายนี้ไปครอบครอง ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเลอกิฟสำนักข่าวชื่อดังจากแดนน้ำหอมก็มีการระบุออกมาค่อนข้างจะมีความชัดเจนเลยว่าตัวของทางซาอีเอมิลี่เองไม่ได้มีความคิดเรื่องการจะย้ายออกจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงไปแต่อย่างใดและเขาก็พร้อมจะปฏิเสธความสนใจทั้งจากทางลิเวอร์พูลของเราและเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้นอีกด้วย เจ้าตัวค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าเขาต้องการจะใช้ชีวิตในเส้นทางอาชีพที่เหลือของเขาอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปหลังจากเขามีความเป็นนักเตะท้องถิ่นที่ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรก่อนจะมีโอกาสได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นจุดยืนของเขาก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนว่าเขาไม่มีความคิดที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนทั้งนั้นเพียงแต่อยากจะอยู่ลงเล่นให้กับทางต้นสังกัดปัจจุบัน หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน หลังจากตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราก็มีการออกมายืนยันไปในช่วงก่อนหน้านี้แล้วว่าสโมสรจะมีช่วงเวลาที่ค่อนข้างวุ่นวายทีเดียวในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เมื่อเราได้ใช้เวลาร่วมหนึ่งปีที่ผ่านมาให้ตัวของทางสล็อตนั้นมีโอกาสได้วิเคราะห์บรรดาลูกทีมของเขา และในตอนนี้มันก็ถึงคราวที่เขาพร้อมจะมีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เพื่อดึงตัวพวกเขาเหล่านั้นเข้ามาปรับปรุงพัฒนาในบางจุดที่เขาคิดว่าสมควรจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้มันมีอย่างน้อย สี่ ตำแหน่งที่ตัวของทางสล็อตเชื่อว่าควรจะมีการพัฒนาให้ดีขึ้นด้วยการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ตำแหน่งแรกเลยก็คือปะกหลังตัวกลางที่เราต้องการนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนและเป็นอนาคตแทนที่ของทางเวอร์กิลฟานได้ในระยะยาวต่อไป ซึ่งในส่วนนี้ก็มีแคนดิเดตอยู่หลายคน แต่คนที่มีความโดดเด่นมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางดีนฮุยเซน ตำแหน่งต่อมาก็คือแบ็คขวาหลังจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกำลังจะอำลาสโมสรไป และทางครอนอร์แบดลีย์ก็ต้องการนักเตะอีกสักคนเข้ามาสร้างการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งกับเขา ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งก็ยังคงเป็นกองหลังแต่เป็นทางฝั่งของแบ็กซ้าย หลังจากเรากำลังจะหาคนมาแทนที่ทางแอนดรูโรเบอร์สันหรือทางคอสตัสซิมิคาร์ซึ่งคนใดคนหนึ่งในพวกเขาจะต้องย้ายทีมไป ตำแหน่งสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของกองหน้า หลังจากมันค่อนข้างจะมีความชัดเจนว่าตัวของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยจะถูกขายทิ้งออกจากสโมสรของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงการควานหาศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ตัวของทางดาร์วินนูนเยสกันไปแล้ว เราก็จะเกาะติดเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราแบบหนาหูทีเดียว ก็คือในรายของทางคูเรียนอัลบาเรสศูนย์หน้าตัวเก่งของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดหลังจากเจ้าตัวเองก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของทางดิเอโกซิเมโอเน่ในการแข่งขันซีซั่นนี้ เมื่อเขาฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง สามสิบเอ็ด ลูกจากการลงสนาม สี่สิบเก้า นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป ยี่สิบหก ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป ห้า แอสซิสต์ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่เขาเคยผ่านประสบการณ์การค้าแข่งกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วทำให้เจ้าตัวมีความรู้จักมักคุ้นกับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเอลนาซิอองนาวสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็มีการกล่าวอ้างว่าในตอนนี้ตัวของทางอัลบาเรสกำลังหันมาพิจารณาอนาคตของเขากับทางแอตเลติโกมาดริดอีกครั้งหนึ่งหลังจากเจ้าตัวมองว่าสโมสรไม่ได้มีฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จอย่างที่เขามีการตั้งใจหมายเอาไว้ ปัจจุบันแอตเลติโกมาดริดก็รั้งอยู่เพียงแค่อันดับที่สามของตารางเท่านั้นและมีคะแนนห่างจากจ่าฝูงอย่างทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาไกลลิบถึงสิบแต้มขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียงแค่หกเกมซึ่งมองว่าโอกาสที่พวกเขาจะแซงคว้าแชมป์ได้นั้นเป็นไปได้ยากมาก นั่นจึงทำให้เขาเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมเพราะเจ้าตัวอยากจะมีการไล่ล่าความสำเร็จเหมือนที่เขาเคยทำมาได้สมัยที่อยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง นั่นทำให้เขาใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางแอตเลติโกมาดริดในการขอย้ายทีมออกไปเพื่อไปไล่ล่าความสำเร็จกับสโมสรอื่นและหนึ่งในทีมที่มีโอกาสจะช่วยเขาทำมันได้ก็คงหนีไม่พ้นทางลิเวอร์พูลของเรา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ